โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโจนะ วาย ที่นะครับผม ครับผมวันนี้ก็อ่ามีกิจกรรมไม่ใช่วันนี้ดิเข้ามานานแล้วนะครับผมเป็นอ่าสกินปืนใหม่นะครับผมของสกานะครับผม Megalodon นะครับผมฉลามบุก <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็จะมาทำการสุ่มเนาะก็ อาจจะลงคลิปช้านิดนึงนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ทำการสุ่มเลยนะครับผมว่า เราจะหมดไปกี่เพชรนะครับผมโอเคไปดูกันเลย โอเคครับผมก็เข้ามาหน้ากิจกรรมลอยนะครับผมนี่หน้าตาของสกาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม รู้สึกว่าเท่มากนะครับผมเออ นี่นะครับผมผมจะเลือกทั้งสองอย่างนี้ออกนะครับผม โอเคเลือกออกนะครับโอเคเริ่มต้นก็จะเก้าเพชรนะครับผมตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหกเพชรนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าออกก่อน เพชรผมจะหมดก็น่าจะได้ไอ้นี่ครับไม่ได้เติมนะครับผมถ้า เยอะกว่าก็จะได้เติมเพิ่มนะ <laughs> โอเคดูสุ่มแปดทีแล้วทำการสุ่มเลยนะครับผมโอเคครับผม โอเคครับผมสุ่มไปเก้าเพชรแรกนะครับ ป้าบ แอร์บอร์ดครับผม ก็ยังดีที่ แอร์บอร์ด แต่จะให้ดีสุดก็คือสกาเลยนะ โอเคสุ่มไปครั้งที่สอง ยี่สิบเก้าเพชรนะครับผม โอเคเราจะได้อะไร โอ้โหบัตรไดมอนด์ <laughs> โอเคครั้งที่สามครับ สี่สิบเก้าเพชรนะครับ โอเคซูมเข้าไป เออเราจะได้อะไร โอ้โห สี่สิบเก้าเพชรเลยแล้วนะได้อันเดียวนะครับ โอเคเก้าสิบเก้าครับผมต่อไป เก้าสิบเก้าป้าบ เข้าให้ เอ้ยใครเชิญมา ใจเย็นเอาเด็กกล่อง โอเคผมขออันนี้เอาออกก่อนเดี๋ยวค่อยไปเปิดนะครับผม โอเคหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับผมต่อมา โอเคได้ล่มนะครับผม โอเคต่อไปสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเอาเชิญมาอีกแล้ว สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมเหลือห้าร้อยเพชรแล้ว โอเคสุ่มครั้งสุดท้าย ต้องออกแล้วจังหวะนี้ผมว่า โอเคผมจะทำการสุ่มเลย โอเคครับผม เราจะได้อะไรเรียบร้อย อือหือ สุดยอดไปเลย ได้กล่องศพเจริญเลยทีนี้ <laughs> เจริญเลยครับอ่าเติมมา เรียบร้อยนะครับผมโอเคไปทำการเติมมาเรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพชรนะครับโอเคเราจะมาสุ่มกันต่อเลยนะครับ โอเคครับผมกดเข้าไปที่หน้าตู้สุ่มเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับเข้ามาโอเคเหลือสองอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นสกาแล้วก็กระเป๋านะครับผมซึ่งกระเป๋าผมไม่ต้องการนะต้องการแค่สกานะครับ แต่ถ้าจะให้ดีสุดนะครับ ออกสกาเลยนะโอเคทำการสุ่มกันละ ปั๊บ เออ ให้มันได้อย่างนั้น ได้สกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ได้เรียบร้อยก็จะได้นะสกา เกือบหมดตู้นะ เหลืออันเดียว เหลืออันเดียวเท่านั้น เกือบห้าร้อยเพชรละ โอเคครับผมก็ได้มาเรียบร้อย ซึ่งกระเป๋าผมไม่ต้องการนะ มันเป็นกระเป๋าย้อมสีเฉยๆนะครับ โอเค เรามาดูสกาเราเลยนะครับผม โอเคผมนี่ก็คือสกาของเรานะครับ นี่นะหน้าตามันจะว่านี้แหละ โอเคครับผม แต่ก็ยังไม่หมดนะผมก็ต้องไปทำการอัปเกรดสกาของเราเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้หน้าไอ้นี่เลยนะครับที่อัปเกรดนะครับผม โอเค กดเข้ามานะครับผม นี่นะ เลเวลแต่ละปืนนี่ก็เออมากนะ รู้สึกว่ากากมากนะ ตังค์ไม่พอนะ พอดีมันอัพแพงเกินไปนะ เนี่ยเลเวลก็มีทั้งหมดเจ็ดเลเวลเหมือน เอ เค มังกรเลยนะครับ โอเคครับผม อ่าสำหรับ อ่าเลเวลสองนะครับ จะอัปเกรด อ่า แถบชื่อแล้วก็ อัปเกรด สถานะนะครับผม เออ ลด ความเร็ว reload ตอนแรกมันสองนะ ก็เหลือหนึ่งนะครับผม stack ของมันนะครับ โอเคครับผม stack ที่ไอเลเวลที่สามนะครับผม เพิ่มโมเดลใหม่นะ มี อ่า เพิ่มสีแดงขึ้นมานะ ตรงด้าน อ่า ไอ้นี่ ด้านสกาของเรานะครับ โอเคครับผม ส่วนเลเวล ถัดไปนะครับผม เป็นเลเวลสี่นะครับผม ซึ่งจะเพิ่มเอฟเฟกต์อ่า ปะทะนะครับผม ซึ่งเวลายิงจะมีฟันฉลามนะครับ มันก็ อ่า อันนี้นะฮะ อ่า อัปเกรดสถานะนะครับ เป็นอัตราในการยิงนะครับผม บวกขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับผม โอเค เลเวลถัดไปนะครับผม เป็นเลเวลห้านะครับ โอเค ส่วนเลเวลห้านะครับผม ก็เป็นเอฟเฟกต์ยิงนะครับผม เวลายิงจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ อ่า เอฟเฟกต์ สังหารนะครับผม นี่นะ เอฟเฟกต์สังหาร ฉลามพุ่งนะ พุ่งขึ้นมาเวลาเรายิงศัตรูตายนะ ยิงศัตรูตายปุ๊บ ฉลามจะพุ่งขึ้นมาเลยนะ โอเคครับผม สำหรับเลเวลถัดไปนะครับผม เป็นเลเวลหกเนาะ ก็จะมีโมเดลใหม่นะครับผม แล้วก็ เอ่อ ปลดล็อก ไอ้นี่ใหม่นะครับ ปลดล็อก อ่า ความสามารถใหม่นะฮะ เวลาเรายิงนะครับ แล้วเกราะศัตรูจะ พังเร็วขึ้นนะครับผม โอเค ก็ดีพอสมควรนะ stack นี้นะ โอเคครับผม สำหรับ อ่า เลเวล ต่อมานะครับ เป็นเลเวลเจ็ดนะครับผม ก็จะมีโมเดลใหม่นะครับผม นี่นะ โมเดล โมเดลใหม่ เออ ก็สวยมากนะ เท่มาก นี่นะครับผม ก็จะมี อ่า ท่าเต้นนะครับผม เป็นท่าเต้นใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นท่าเรียกปืนนะครับผม ท่าเรียกปืนสกานะครับ นี่อย่างเฟี้ยว นี่มีกรอกมือเรียกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับสกานะครับผม สกา Megalodon นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปสุ่มมาใช้ได้เลยนะครับผม ผมก็แนะนำนะครับผม เลเวลสี่เท่านั้นนะฮะทุกปืนนะครับผมอัพเป็นเลเวลสี่ก็พอใช้นะครับผม โอเคผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย